ดีใจมากที่มีโอกาสได้มาทำหน้าที่พิธีกรให้กับประเพณีในจังหวัดบ้านเกิดของเราเองนะครับ โอกาสนี้ขออนุญาตเบี่ยงตัวแล้วก็ซ้อนไหล่กันเล็กน้อย เราจะได้เก็บภาพได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ วันนี้อบอุ่นมากเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะร่วมให้สัญญาณนะครับในพิธีเปิด ประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีประจำปี 2567 ขออนุญาตทุกท่านเบี่ยงตัวเข้าหาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเราจะได้เก็บได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ และเรายังมีสาวงามรุ่นเล็กของเรานะครับ น้องเวียงพิงนะครับ
ซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดชลบุรีนะคะ เธอเป็น The Winner Next Legend ชลบุรีนะคะ
ใช่แล้วนะครับในช่วงนี้ทุกท่านจะได้ร่วมนับให้สัญญาณพร้อมกันนะครับในพิธีเปิดนะครับ วันนี้ท่านวิทยาคุณปลื้มบอกว่าอบอุ่นมากเพราะว่าทุกๆคนนะครับได้ให้เกียรติกับพิธีเปิดก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีสู่ขวัญควายและการวิ่งควายชลบุรีนะครับ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ โดยในช่วงพิธีเปิดนะครับ ก็จะเป็นการนำธงสัญลักษณ์ประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีชูขึ้นนะครับ หลังจากที่เราสองคนเป็นต้นเสียงในการให้สัญญาณนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเชิญแมสคอตของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ในประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็มาสคอตของเราก็มาแล้วนะครับ เป็นน้องควายที่สุขภาพดีและพร้อมนะครับ ด้านบนเวทีทุกท่านพร้อมนะครับ ด้านหน้าเวทีพร้อมไหมครับถ้าพร้อมโบกไม้โบกมือกับพวกเราเห็นกันหน่อยครับโบกมือสูงๆครับ ถ้าพร้อมขอเสียงเฮดังๆหน่อยก่อนที่เราจะเข้าดาว1 2 3เฮหน่อย สุดยอดมากนะครับ และช่วงนี้นะครับขออนุญาต บันทึกภาพก่อนจะนำธงสัญลักษณ์นะครับ ประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีนะครับ ให้กับท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติได้ทำการโบกสะบัดนะครับ ธงสำหรับประเพณีวิ่งควายชลบุรีครั้งที่ 153 นะครับ โดยคุณเมย์จะเป็นต้นเสียงในการให้สัญญาณนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้โบกธงนะครับ สัญลักษณ์ของการเริ่มต้นประเพณีวิ่งควายชลบุรีครั้งที่ 153 ในปีนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวนับตามเราสองคนดัง ๆ เลยนะครับ เชิญคุณเมย์ครับ
เอาละค่ะหากท่านพร้อมแล้วนะคะเขาดาวพร้อมกันนะคะ 5
4 3 2 1 เริ่มครับ
2 1 เปิดอย่างเป็นทางการและยิ่งใหญ่นะคะสำหรับงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีประจำปี 2567 ครั้งที่ 153 หนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในโลก Buffalo Racing Competition Day the one the only one in Thailand the only one in the world ค่ะ
ขออนุญาตทุกท่านยังอยู่กับเราด้านบนเวทีนะ นะครับและขออนุญาตบันทึกภาพกันนะครับช่วงนี้โบกธงเรียบร้อยขออนุญาตทีมงานได้เก็บธงสัญลักษณ์ประเพณีวิ่งควายเพื่อบันทึกภาพนะครับ ขอเชิญทุกท่านมองไปที่กล้องของสื่อมวลชนด้านหน้าเลยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทาง Facebook ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรีและชลบุรีชาแนลด้วยนะครับ วันนี้อบอุ่นมากทีเดียวนะครับ ด้านหน้าเวทีบอกว่าเตรียมพร้อมสำหรับประเพณีหนึ่งเดียวในไทยและหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
ค่ะ
และลำดับต่อไปก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีท่านสุติกรจำเริญพานิชนะครับ จะ เป็นผู้มอบของที่ระลึกก่อนที่จะเรียนเชิญภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับให้เกียรติบันทึกภาพนะครับ
ค่ะเรียนเชิญนะคะภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะขึ้นด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ขอเชิญเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ภาคเอกชนที่สนับสนุนการจัดงานนะครับบริษัทห้างร้านต่างๆเนืองแน่นมากขออนุญาตทุกท่านยังอยู่กับเราด้านบนเวทีนะครับเพื่อร่วมเป็นเกียรติในพิธีการมอบของที่ระลึกนะครับขอบคุณทุกบริษัททุกห้างร้านเลยนะครับ ในช่วงนี้จะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีท่านสุติกรจำเริญพานิชนะครับมอบของที่ระลึกให้กับประธานในพิธีขอเสียงปรบมือกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านธิติรักษ์คำภาครับ
และลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการมอบให้กับท่านวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีค่ะ
ขอบคุณมากครับและต่อไปจะขออนุญาตถ่ายภาพอีกสักหนึ่งภาพขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับขยับมาที่สเต็ปเวทีด้านหน้านะครับสำหรับส่วนราชการท่านอื่นรายล้อมมาได้เลยนะครับจะเก็บภาพอีกสักหนึ่งภาพนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีสู่ขวัญควายนะครับขอเชิญน้องมาสคอตนะครับสัญลักษณ์ประเพณีวิ่งควายและสาวงามทั้งสองท่านของเราประกบได้เลยนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นการประกวดน้องนางบ้านนาจังหวัดชลบุรีนะครับ
ใช่แล้วค่ะน้องเจนนี่นะคะน้องนางบ้านนานะคะประจำปี 2567 ค่ะและน้องตัวต่อและพัลดานะคะนางฟ้าจำแลงบ้านนาประจำปี 2567 ค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยสวยงามมากทีเดียวนะครับสำหรับพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ขอเชิญมาสคอตของเราด้านหน้าเลยครับ เชิญน้องด้านหน้าเลยนะครับ วันนี้เราจะมีการประกวดควายสุขภาพดีนะครับประกวดควายสวยงามด้วยนะครับมีกีฬาพื้นบ้านตอนนี้ก็มีตะกร้อและเดี๋ยวก็จะมีการปีนเสาน้ำมันนะครับพร้อมกับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวิ่งควายชลบุรี คนไหนรอเชียร์วิ่งควายอยู่ครับขอเสียงเฮดังๆหน่อย
ขอเสียงหน่อยค่ะ
วู้ ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณท่านประธานในพิธีครับท่านธิติรักษ์คำภารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและท่านแขกผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมือกับทุกท่านด้านบนเวทีด้วยนะครับขอบคุณท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีท่านประภัสราศรีทองนะครับท่านวิทยาคุณปลื้มครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีท่านสุติกรจำเริญพานิชและหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ใช่แล้วค่ะก่อนที่เราจะมีการแข่งขันวิ่งควายรุ่นต่างๆนะคะก็ช่วงนี้นะคะท่านก็จะไปร่วมพิธีเปิดการแข่งขันวิ่งควายด้วยนะคะ